สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องตาหมานสเต็ปแตกทุกคนนะครับ วิเคราะห์บอลผ่าน YouTube ของแท้ต้องช่องตาหมานสเต็ปแตกเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับ ของแท้ต้องช่องตาหมานสเต็ปแตกเท่านั้นนะครับ ทีเด็ดเจ็ดคู่ครับที่ตาหมานนำมาฝากทุกๆวันนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตสดๆใหม่ๆแน่นอนครับ มีโอกาสเปอร์เซ็นต์เข้าสูงแน่นอนครับ ไม่เชื่อก็ต้องลองมาพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองเลยนะครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาครับเรียกได้ว่าผลงานเข้าเป้าเหมือนเดิมครับฟุตบอลสดฟุตบอล วี ไอ พี ครับพากันแตกพากันเฮลั่นทุกวันครับตัว วี ไอ พี ครับแม้ว่าจะเสียวนิดหน่อยนะครับแต่ก็ยังทำตามเป้านะครับส่วนตัวฟุตบอลสดนะครับเรียกได้ว่าห้าไม้ติดครับเมื่อคืนนี้ครับไม่พลาดสักไม้ครับเรียกได้ว่าสมาชิกในกลุ่มครับยิ้มหวานไม่หุบเลยครับหากท่านใดนะครับอยากจะมาบวกรัวๆเหมือนในกลุ่มของตาหมานนะครับให้ดูที่ใต้วิดีโอได้เลยครับตาหมานทิ้งลิงก์แล้วก็ทิ้งไลน์แอดไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับแอดมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับฟุตบอลเยอะเหมือนเดิมนะครับห้าลีกใหญ่ยุโรปมากันครบครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับบุนเดสลีกาเยอรมันลาลิกาสเปนครับและปิดท้ายด้วยลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มให้แน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปฟังทัศนะนะครับแล้วก็ข้อมูลเชิงลึกนะครับตาหมานมีกลุ่มดีๆมาแนะนำเหมือนเดิมนะครับเป็นกลุ่มของตาหมานเองนะครับในกลุ่มนะครับมีการแจกฟุตบอลชุดโครงการครับฟุตบอลสดฟุตบอลเดี่ยวนะครับมีเสิร์ฟให้ทั้งวันแน่นอนครับและที่สำคัญครับในกลุ่มยังมีการแจกตัวเน้นตัวชัวร์นะครับตัวนี้มีโอกาสเปอร์เซ็นต์เข้าสูงแน่นอนครับแถมยังมีการประกันบอลตายให้ด้วยนะครับถ้าไม่สามารถทำเงินได้ครับตัวเน้นตัวชัวร์ครับรุ่งเช้ามาสามารถเคลมเงินคืนได้เลยครับในกลุ่มนะครับก็ยังมีกิจกรรมดีๆครับมีเสื้อฟุตบอลสวยๆเกรดพรีเมียมนะครับคอยแจกให้สมาชิกภายในกลุ่มนะครับให้เอาไว้ไปใส่เชียร์ทีมตัวเองรักได้เลยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับหน้าช่องนั้นเป็นแค่น้ำจิ้มนะครับของแท้ครับต้องอยู่ในกลุ่มเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าฟุตบอล วี ไอ พี ครับแล้วก็ฟุตบอลสดครับตาหมานพานำแล้วก็พาทำเงินกันทุกวันครับรับประกันคุณภาพครับแก้วแน่นอนครับในการเข้าร่วมกลุ่มของตาหมานนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับย้ำนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับหากท่านใดนะครับสนใจเข้าร่วมกลุ่มของตาหมานนะครับให้ดูที่ใต้วิดีโอได้เลยนะครับตาหมานทิ้งลิงก์แล้วก็ทิ้งไลน์แอดไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับแอดเข้ามาได้เลยครับทักเข้ามาครับมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราครับและมาร่วมอิ่มหนำสำราญไปด้วยกันนะครับและอย่าลืมนะครับบอกต่อเพื่อนๆให้ด้วยนะครับให้ติดตามช่องของตาหมานสเต็ปแตกเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดเจ็ดทีเด็ดนะครับที่ตาหมานนำมาเสิร์ฟให้ทุกวันนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการลงทุนต่อไปนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเริ่มที่เกมคู่แรกเลยแล้วกันนะครับ เกมคู่แรกครับไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นเกมระหว่างบอร์นมัธครับเปิดบ้านรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยักษ์หลับที่ไม่ยอมตื่นสักทีนะครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา ยี่สิบนาฬิกาตรงครับ มาดูตารางคะแนนกันก่อนครับเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่แปดครับแข่งไป สามสิบสาม นัดมีอยู่ สี่สิบเก้า แต้มชนะ สิบสาม เสมอ สิบ แพ้ สิบ ครับส่วนแมนยูครับตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบสี่ ครับแข่งไป สามสิบสาม นัดมีอยู่ สามสิบแปด แต้มชนะ สิบ เสมอ แปด แพ้ สิบห้า ครับเรียกได้ว่าดูจากตารางคะแนนแล้วก็เป็นบอร์นมัธนะครับที่ดูดีกว่าครับเพราะว่าฟอร์มนั้นดูดีกว่าครับช่วงหลังครับ มาดู head to head ที่เคยเจอกัน ห้า เกมหลังสุดนะครับบอร์นมัธชนะ สอง แมนยูชนะ สอง ครับแล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกมครับส่วนเกมล่าสุดที่เคยเจอกันนะครับในเลกแรกก็เป็นแมนยูครับเปิดบ้านแพ้กับบอร์นมัธไปศูนย์ประตูต่อสามครับทำให้บอร์นมัธนั้นเก็บสามแต้มเต็มไปได้ก่อนนะครับในเกมเลกแรกในลีกครับ ส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธนะครับห้าเกมหลังสุดชนะได้หนึ่งเท่านั้นครับแพ้สองเสมอสองฟอร์มถือว่าไม่ดีครับไม่เอาไหนซะเลยนะครับเกมล่าสุดก็บุกไปเยือนคริสตัลพาเลซครับก็ทำได้แค่เสมอครับแบ่งแต้มไปคนละหนึ่งแต้มเท่านั้นนะครับส่วนทางแมนยูครับห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองเหมือนกันครับเรียกได้ว่าฟอร์มเท่ากันครับเกมล่าสุดครับเน่าหน่อยครับเปิดบ้านแพ้กับวูฟแฮมตันแพ้คาบ้านไป ศูนย์หนึ่ง ครับทำให้พลาดแต้มอย่างน่าเสียดายครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ส่วนตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับของเจ้าบ้านครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูใช้เป็นเกป้าครับแบ็คขวาจะเป็นอดัมสมิธแบ็คซ้ายจะเป็นโมรัสเกอร์เคสครับเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นซาบานี่ครับยืนคู่กับฮุสเซนครับแดนกลางสองคนใช้เป็นเทเลอร์อดัมครับยืนคู่กับอเล็กซ์สกอตปีกขวาใช้เป็นเซเมนโยปีกซ้ายใช้เป็นออสตาล่าครับหน้าต่ำนี้ใช้เป็นจัสตินไคเวิร์ดครับลูกชายของแพทริกไคเวิร์ดนะครับส่วนหน้าเป้าใช้เป็นเอวานิลสันครับกองหน้าตัวหลักของทีมลงล่าตะข่ายนะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างแมนยูนะครับมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูใช้เป็นอังเดโอนาน่าครับจอมรั่วเหมือนเดิมครับเซนเตอร์แบ็กสามคนใช้เป็นมัสราอุยลินเดเลฟแล้วก็ไทดิกสันนะครับแบ็กขวาใช้เป็นแพทริกดอกูครับแบ็กซ้ายใช้เป็นแฮร์รี่อาร์มาสครับแดนกลางสองคนใช้เป็นคริสเตียนอิลิกเซนยืนคู่กับมานูเอลอูกาเต้ครับแนวรุกสามคนประกอบด้วยคอบบี้ไมนูยืนฝั่งซ้ายนะครับกานาโชยืนฝั่งขวาหน้าเป้าใช้เป็นกองหน้าสากกระเบืออย่างลัสมัสฮอยลุนครับลงหน้าตะข่ายเหมือนเดิมนะครับส่วนแฮนดิแคปครับเปิดมาเป็นบอลมัดครับเจ้าบ้านเป็นต่อที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับเกมนี้ครับตาหมานมองว่าแม้ว่าแมนยูฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับออกมาเล่นเกมเยือนก็ไม่ค่อยดีครับแต่เมื่อไหร่ที่บอลมัดเล่นในบ้านครับพวกเขาก็ไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่ครับวันนี้ครับตาหมานเลยแนะนำให้เชียร์ทางแมนยูไนเต็ดครับน่าจะบุกมาเสมอได้เป็นอย่างน้อยครับให้ลองมาเลยครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าจะยิงกันเยอะแน่นอนครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับแมนยูครับ เกมคู่ถัดไปนะครับข้ามไปที่หงแดงลิเวอร์พูลครับทีมจ่าฝูงณขณะนี้ครับเปิดว่ารับการมาเยือนสเปอร์ครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ มาดูตารางคะแนนก่อนครับเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลครับตอนนี้อันดับที่หนึ่งนะครับแข่งไปสามสิบสามนัดครับมีอยู่เจ็ดสิบเก้าแต้มครับชนะยี่สิบสี่ครับเสมอเจ็ดแพ้สองเท่านั้นครับส่วนทีมเยือนอย่างสเปอร์ครับตอนนี้อันดับที่สิบหกครับแข่งไปสามสิบสามนัดมีอยู่สามสิบเจ็ดแต้มชนะสิบเอ็ดเสมอสี่แพ้สิบแปดครับเรียกได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นดูดีกว่าครับแล้วก็รอเวลาครับนับถอยหลังได้เลยครับรอรับถ้วยแชมป์ครับสำหรับลิเวอร์พูลครับส่วน head to head ที่เคยเจอกันห้าเกมหลังสุดครับเป็นลิเวอร์พูลชนะสามครับสเปอร์ชนะสองแล้วก็ไม่เคยเสมอกันครับเกมล่าสุดที่เคยเจอกันครับในเลกแรกก็เป็นลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านถล่มสเปอร์ไปได้ก่อนครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับทำให้เก็บสามแต้มเต็มไปได้ก่อนครับในเลกแรกครับ ส่วนทางฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลครับห้าเกมหลังสุดครับพวกเขาชนะสามครับแพ้สองไม่มีเสมอนะครับถือว่าฟอร์มใช้ได้อยู่นะครับเกมล่าสุดก็บุกไปเยือนเลสเตอร์ครับบุกไปชนะมาได้ ศูนย์หนึ่ง ครับเก็บสามแต้มเต็มได้ครับสำหรับลิเวอร์พูลครับส่วนสเปอร์ครับห้าเกมหลังสุดครับพวกเขาชนะสองครับแพ้สองเสมอหนึ่งฟอร์มก็ไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่นะครับเกมล่าสุดครับก็เปิดบ้านแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ไป หนึ่งสอง ครับทำให้พลาดแต้มอย่างน่าเสียดายครับสำหรับสเปอร์นะครับ ส่วนตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับของลิเวอร์พูลมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับลูกทีมของอาร์เนอร์สล็อตนะครับผู้รักษาประตูใช้เป็นอลิสันนะครับแบ็คขวาใช้เป็นแบดลี่แบ็คซ้ายใช้เป็นซิมิการ์ดครับเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นโคนันเต้ยืนคู่กับวานไดแดนกลางสองคนใช้เป็นกราเวนแบกยืนคู่กับแม็กอลิสเตอร์ครับปีกขวาใช้เป็นบังโมโมเมดซาร่าครับปีกซ้ายใช้เป็นโคดี้กักโปหน้าต่ำวันนี้ใช้เป็นโซบอสไลน์ส่วนหน้าเป้าใช้เป็นหลุยดีอาร์ตครับลงล่าตะข่ายนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับอย่างสเปอร์นะครับผู้รักษาประตูครับจะเป็นวิคาริโอแบ็คขวาใช้เป็นปอโลครับแบ็คซ้ายใช้เป็นสเปนแดนกลางเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นวานเดอร์เวนครับยืนคู่กับโรเมโอครับกองกลางตัวทำเกมสามคนครับประกอบด้วยมัตตาซาครับเบนทากูแล้วก็มีคูลอฟกี้ครับแนวรุกครับฝั่งซ้ายใช้เป็นมาติสเตลครับฝั่งขวาใช้เป็นวิลสันโอโดเบิร์ตนะครับส่วนหน้าเป้านี้ใช้เป็นริชาริสันครับกองหน้าที่บาดเจ็บไปนานครับวันนี้ได้กลับมาลงสู่สนามเหมือนเดิมนะครับส่วนแฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลครับเป็นต่อที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ครับเกมนี้ครับแม้ว่ามองว่าลิเวอร์พูลจะต่อเยอะนะครับแต่เกมนี้ครับเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีครับซึ่งลิเวอร์พูลก็ยอมไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่าได้เล่นในบ้านนะครับเกมนี้ตะหมาเลยแนะนำเชียร์ไปทางลิเวอร์พูลเลยครับต่อไปเลยครับ หนึ่งจุดห้า ขีดสอง ครับไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าจะยิงกันเยอะแน่นอนครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับลิเวอร์พูลครับ ส่วนเกมคู่ถัดไปครับข้ามมาที่บุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างนะครับเป็นเกมระหว่างแวร์เดอร์เบรเมนนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนซังเปาลีครับเกมนี้เริ่มเตะในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีครับ มาดูตารางคะแนนก่อนครับเจ้าบ้านครับเบเมนครับตอนนี้อยู่อันดับที่แปดนะครับแข่งไปสามสิบนัดมีอยู่สี่สิบห้าแต้มชนะสิบสามเสมอหกแพ้สิบเอ็ดนะครับส่วนทีมเยือนอย่างซังเปาลีตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสี่ครับแข่งไปสามสิบนัดมีอยู่สามสิบแต้มชนะแปดเสมอหกแพ้สิบหกครับเรียกได้ว่าเบเมนนะครับดูดีกว่าครับในอันดับตารางคะแนนครับ ส่วน head to head ที่เคยเจอกันห้าเกมหลังสุดครับเป็นเบเมนชนะหนึ่งครับซังเปาลีชนะหนึ่งแล้วก็เสมอกันไปสามเกมครับส่วนเกมแรกที่เคยเจอกันในเลกแรกก็เป็นซังเปาลีครับเปิดบ้านแพ้ให้กับเบเมนไป สองศูนย์ นะครับทำให้เบเมนเก็บสามแต้มแรกได้ก่อนครับ ส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านอย่างเบเมนนะครับห้าเกมหลังสุดชนะได้สี่เลยครับแพ้หนึ่งเท่านั้นครับเรียกได้ว่าสี่นัดหลังนี่ชนะรวดฟอร์มดีฟอร์มโหดสุดๆนะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านชนะโบคุมไม่ได้ หนึ่งศูนย์ ครับเก็บสามแต้มเต็มแล้วมีความมั่นใจสุดๆครับสำหรับเกมนี้ครับเบเมนครับส่วนทีมเยือนอย่างซังเปาลีครับห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเท่านั้นครับเสมอสามแพ้หนึ่งเรียกได้ว่าฟอร์มก็ดีนะครับแต่ว่าส่วนมากจะหนักไปทางเสมอเกมล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับเลเวอร์คูเซ่นไปครับทีมรองจ่าฝูงไป หนึ่งหนึ่ง ครับทำให้แบ่งได้แค่คนละหนึ่งแต้มเท่านั้นนะครับ ส่วนทางด้านตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามก็ของเจ้าบ้านมาในระบบ สาม ห้า สอง ผู้รักษาประตูใช้เป็นเซตเทเลอร์ครับเซนเตอร์แบ็กสามคนใช้เป็นสตาร์ครับฟิลครับแล้วก็ไพเปอร์นะครับวิงขวาใช้เป็นเวสเซอร์ครับวิงซ้ายใช้เป็นเฟลิกอากูครับแดนกลางสามคนประกอบด้วยเจนสเตทครับเลเน่นครับแล้วก็มีชมายหนึ่งคนนะครับหน้าเป้าสองคนใช้เป็นดักชั่นนะครับยืนคู่กับเบอร์เก้นะครับกองหน้าตัวหลักของทีมลงล่าตะข่ายนะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนครับมาในระบบ สาม สี่ สาม ครับประกอบด้วยผู้รักษาประตูครับใช้เป็นวาซิลนะครับเซนเตอร์แบ็กสามคนใช้เป็นวานเดอร์ไฮเดนนะครับวอลนะครับแล้วก็มีเนสมิธครับปีกซ้ายใช้เป็นเพทูนะครับปีกขวาใช้เป็นซาลากาสครับแดนกลางสองคนใช้เป็นบูคาฟ่าครับยืนคู่กับเอริกสมิธแดนบนครับตัวรุกฝั่งซ้ายครับใช้เป็นกิโอวากุยนะครับฝั่งขวาจะเป็นมัสคาเฟ่นะครับหน้าเป้าจะเป็นแดเนียลไซนานี่ครับกองหน้าตัวหลักของทีมลงล่าตะข่ายนะครับ มาดูแฮนดิแคปครับเกมคู่นี้ครับเป็นเจ้าบ้านอย่างเบเมนนะครับเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับเกมนี้ครับตะหมานมองว่าครับเบเมนแม้ว่าจะผลงานดีนะครับแต่เมื่อได้กลับมาเล่นในบ้านครับพวกเขาชอบทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเสมอเลยครับเกมนี้ครับตะหมานเลยแนะนำให้เชียร์ไปทางซังเปาลีดีกว่าครับทีมเยือนครับเวลาออกมาเล่นนอกบ้านนั้นมักจะทำผลงานได้ดีครับเกมนี้ครับลองไปเลยครับ ศูนย์จุดห้า ครับให้ไปที่สกอร์สูงครับคาดว่ายิงกันเยอะแน่นอนครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับซังเปาลีครับส่วนเกมถัดไปนะครับข้ามไปที่กันโชซิเลียอิตาลีกันบ้างนะครับเป็นเกมบิ๊กแมตช์นะครับระหว่างอินเตอร์มิลานครับจ่าฝูงในขณะนี้ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนหมาป่าครับ อาร์ เอส โรม่านะครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา ยี่สิบนาฬิกาตรงครับโอ้โหน่าดูมากครับเกมคู่นี้ครับ มาดูตารางคะแนนก่อนครับเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์ครับตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงอยู่อันดับหนึ่งนะครับแข่งไป สามสิบสาม นัดมีอยู่ เจ็ดสิบเอ็ด แต้มครับชนะ ยี่สิบเอ็ด เสมอ แปด แพ้ สี่ เท่านั้นนะครับส่วนทีมเยือนอย่างโรม่าครับตอนนี้อันดับที่ เจ็ด ครับแข่งไป สามสิบสาม นัดมีอยู่ ห้าสิบเจ็ด แต้มชนะ สิบหก เสมอ เก้า แพ้ แปด ครับเรียกได้ว่าอินเตอร์นั้นดูดีกว่าครับซึ่งตอนนี้ครับกำลังเบียดลุ้นแชมป์กับทางนาโปลีครับที่กำลังจี้มาติดแล้วนะครับ ส่วนเฮดเวทที่เคยเจอกัน ห้า เกมหลังสุดนะครับเป็นอินเตอร์ชนะ สี่ ครับโรม่าชนะ หนึ่ง แล้วก็เสมอไป ศูนย์ เกมนะครับส่วนเกมล่าสุดที่เคยเจอกันในเลกแรกก็เป็นโรม่าครับเปิดบ้านแพ้กับอินเตอร์ไป หนึ่งศูนย์ ครับทำให้อินเตอร์มิลานเก็บ สาม แต้มเต็มไปได้ก่อนครับในเกมลีกเลกแรกครับ ส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านอย่างอินเตอร์นะครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะ สอง ครับแพ้ สอง เสมอ หนึ่งเรียกว่าฟอร์มช่วงหลังนั้นไม่ค่อยดีเลยนะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้กับเอซีมิลานไป สามศูนย์ ครับในเกมโคปาอิตาเลียครับตกรอบไปอย่างน่าเสียดายนะครับสำหรับอินเตอร์มิลานนะครับส่วนทีมเยือนอย่างโรม่านะครับห้าเกมหลังสุดครับพวกเขาชนะ สาม ครับเสมอ สอง ครับเรียกได้ว่าฟอร์มดีสุดๆนะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะเวโรนาไปได้ หนึ่งศูนย์ ครับเก็บ สาม แต้มเต็มแล้วมีความมั่นใจในเกมนี้แน่นอนครับ ส่วนทางด้านตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามของทางเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานนะครับมาในระบบ สาม ห้า สอง ผู้รักษาประตูใช้เป็นมาร์ติเนสครับเซนเตอร์แบ็กสามคนใช้เป็นบิเซกครับฟานเดอร์ไวนะครับแล้วก็มีบัสโตนี่วิงขวาใช้เป็นมาติโอดาเมียนครับวิงซ้ายใช้เป็นดีมาโก้แดนกลางสามคนประกอบด้วยบาเรล่าครับอัสซานี่แล้วก็มีมาคิตยานครับหน้าเป้าสองคนจะเป็นโลตาโลมาติเนสครับยืนคู่กับมาเดตเชแลมี่ครับกองหน้าตัวสำรองครับที่ตรงสนามไปก่อนนะครับ ส่วนทางทีมเยือนครับ อาร์ เอส โรม่ามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูใช้เป็นสวีล่าครับแบ็คขวาจะเป็นเซลิกเซลิกนะครับแบ็คซ้ายจะเป็นอันเกโนครับเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นเอนเดก้าครับยืนคู่กับมาชินี่แดนกลางสองคนใช้เป็นมานูโคเน่ยืนคู่กับไบอันคิสเทนนะครับปีกขวาจะเป็นซูเล่ปีกซ้ายจะเป็นสมาเลเกอร์ครับหน้าต่ำนี้ใช้เป็นบัสซานี่ครับส่วนหน้าเป้าใช้เป็นโชมูโรดอฟครับกองหน้าตัวเก่งของทีมลงลาตะข่ายนะครับ แฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาเป็นอินเตอร์มิลานครับเจ้าบ้านเป็นต่อที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับเกมนี้ครับตะหมานมองว่าครับอินเตอร์มิลานครับแม้ว่ามีถ้วยใหญ่รออยู่ครับแต่เกมลีกก็สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่ากำลังเบียดแย่งลุ้นแชมป์กับนาโปลีอยู่นะครับซึ่งมีนาโปลีจี้ตูดมาติดๆนะครับเกมนี้พลาดไม่ได้ครับแนะนำเชียร์ไปทางอินเตอร์มิลานดีกว่าครับต่อไปเลยครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับไปที่สกอร์ต่ำนะครับคาดว่าจะยิงกันน้อยครับเกมนี้บอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับอินเตอร์มิลานครับ ส่วนเกมคู่ถัดไปครับก็ยังเป็นกัลโช่เซเรียอาอยู่นะครับเป็นทีมอันดับสองของตารางครับอย่างนาโปลีครับเปิดบ้านรับการเยือนโตริโน่ครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับ ดูตารางคะแนนก่อนครับเจ้าบ้านอย่างนาโปลีครับตอนนี้อันดับที่สองนะครับแข่งไปสามสิบสามนัดมีอยู่เจ็ดสิบเอ็ดแต้มครับชนะยี่สิบเอ็ดเสมอแปดและแพ้ไปสี่เท่านั้นครับเรียกได้ว่าจี้ตูดตามจ่าฝูงมาอย่างติดๆเลยนะครับส่วนทางโตริโน่ครับทีมเยือนอยู่อันดับที่สิบครับแข่งไปสามสิบสามนัดมีอยู่สี่สิบสามแต้มชนะสิบเสมอสิบสามแล้วก็แพ้ไปสิบครับเรียกได้ว่านาโปลีครับดูดีกว่าในตารางคะแนนนะครับส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดที่เคยเจอกันมาครับ head to head นะครับเป็นนาโปลีชนะได้สามครับโตริโน่ชนะหนึ่งครับแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งเกมส่วนเกมเลกแรกที่เคยเจอกันในลีกนะครับก็เป็นโตริโน่ครับเปิดบ้านแพ้กับนาโปลีไป หนึ่งศูนย์ ครับทำให้นาโปลีเก็บสามแต้มเต็มไปได้ก่อนนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านอย่างนาโปลีห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะสามเสมอสองครับฟอร์มดีสุดๆฟอร์มโหดสุดๆครับเกมล่าสุดก็บุกไปเยือนมอนซ่าก็เก็บชัยชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ ครับเก็บสามแต้มเต็มแล้วมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมแน่นอนครับส่วนทางโตริโน่ห้าเกมหลังสุดชนะสองครับเสมอสองแพ้หนึ่งฟอร์มก็ขึ้นลงขึ้นลงครับยังไม่แน่นอนไม่ได้เท่าไหร่ส่วนเกมล่าสุดก็ฟอร์มดีครับเปิดบ้านเอาชนะอูดิเซ่ไป สองศูนย์ ครับเก็บสามแต้มเต็มไปได้นะครับ ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับของฝั่งเจ้าบ้านครับอย่างนาโปลีมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับลูกทีมของคอนเต้ผู้รักษาประตูใช้เป็นอเล็กเมเลตครับแบ็คขวาใช้เป็นดีลอเรนโซครับแบ็คซ้ายใช้เป็นโอลิเวล่าเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นลามานี่ครับยืนคู่กับลาฟามารินนะครับแดนกลางสามคนประกอบด้วยกิลมอร์ครับโรบัตกาแล้วก็มีแม็กโทมิเน่ครับปีกขวาจะเป็นโปลิตาโน่ครับปีกซ้ายจะเป็นสปิเนโรซานะครับส่วนน้ำเป้านี้ใช้เป็นเจ้าตู้เย็นนะครับอย่างโรเมโลลูกากูลงทำการล่าตะข่ายนะครับส่วนทีมเยือนอย่างโตริโน่ครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูใช้เป็นซาวิกครับแบ็คขวาจะเป็นเพเดอร์เซนแบ็คซ้ายจะเป็นบิลันยี่ครับเซนเตอร์แบ็กสองคนใช้เป็นมาซิน่ายืนคู่กับมาริพันนะครับแดนกลางสองคนครับใช้เป็นลินเทนลี่ครับยืนคู่กับลิกซี่ครับปีกซ้ายใช้เป็นอิลมาร์ครับปีกขวาจะเป็นกิตินิสครับหน้าต่ำนี้จะเป็นคาเดเซ่นะครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นเชอาดัมครับกองหน้าตัวเก่งของทีมของลาตาข่ายนะครับ แฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาครับเป็นนาโปลีครับเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ครับเกมนี้ครับเจ้าบ้านครับต้องการแต้มสูงๆเลยครับเพราะว่าต้องการลุ้นแชมป์แน่นอนครับเกมนี้เชียร์ทีมไหนไม่ได้ครับนอกจากนาโปลีเจ้าบ้านเลยครับต่อไปเลยครับ หนึ่งจุดสองห้า ครับไปที่สกอร์ต่ำคาดว่าจะยิงกันเยอะครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับนาโปลีครับ ส่วนเกมคู่ต่อไปนะครับข้ามมาที่ลาลิก้าสเปนกันนะครับเป็นเกมระหว่าง บี อาร์ เอล นะครับเปิดบ้านรับการเยือนเอสปันยอนเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตีสามตรงนะครับ มาดูตารางคะแนนก่อนครับเจ้าบ้านอย่าง บี อาร์ เอล ครับตอนนี้อยู่อันดับที่หกนะครับแข่งไปสามสิบสองนัดมีอยู่ห้าสิบสองแต้มชนะสิบสี่เสมอสิบแพ้แปดเท่านั้นนะครับส่วนทีมเยือนนะครับเอสปันยอนตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสามนะครับแข่งไปสามสิบสองนัดมีอยู่สามสิบเก้าแต้มชนะสิบเสมอเก้าแพ้สิบสามครับเรียกได้ว่าดูจากตารางคะแนนก็เป็น บี อาร์ เอล ครับที่ดูดีกว่าและดูฟอร์มดีกว่าด้วยนะครับ ส่วน head to head ที่เคยเจอกันห้าเกมหลังสุดนะครับเป็น บี อาร์ เอล ชนะได้สี่ครับเอสปันยอนชนะศูนย์ครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมครับส่วนเกมล่าสุดที่เคยเจอกันนะครับในเลกแรกก็เป็นเอสปันยอนครับเปิดบ้านแพ้ให้กับ บี อาร์ เอล ไป สองหนึ่ง ครับทำให้เก็บสามแต้มเต็มมาได้ก่อนครับสำหรับ บี อาร์ เอล นะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านอย่างบียาร์เรอัลนะครับห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเรียกว่าฟอร์มก็ขึ้นลงขึ้นลงอย่างเอาแน่นอนไม่ได้เหมือนกันนะครับส่วนเกมล่าสุดครับก็บุกไปเยือนครับเซลตาบิโก้โดนอัดมา สามศูนย์ ครับแล้วก็หาทางกลับบ้านไม่เจอเลยครับไม่มีแต้มติดไม้ติดมือกลับมาบ้านด้วยครับสำหรับบียาร์เรอัลนะครับส่วนทีมเยือนอย่างเอสปันยอนนะครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะได้สามครับเสมอสองเลยนะว่าฟอร์มถือว่าใช้ได้ฟอร์มดีเลยทีเดียวนะครับเกมล่าสุดก็บุกไปเยือนบาเลนเซียครับเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ครับก็แบ่งไปคนละหนึ่งแต้มเท่านั้นครับ ส่วนตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามของบียาร์เรอัลมาในระบบ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูใช้เป็นคอนเด้ครับแบ็คขวาจะเป็นฟลอยด์แบ็คซ้ายจะเป็นคาโดนาเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นกัมบาวาล่านะครับยืนคู่กับโลแกนคอสตาแดนกลางสองคนประกอบด้วยดานี่เปเรโจครับแล้วก็เปเป้เกรนะครับปีกขวาจะเป็นปีโน่ครับปีกซ้ายจะเป็นอเล็กซ์เบนาครับหน้าเป้าสองคนใช้เป็นอโยเซ่เปเรสครับยืนคู่กับนิโคลัสเปเป้ครับกองหน้าตัวเก่งของทีมลงล่าตะข่ายนะครับ ส่วนทางทีมเยือนครับเอสปันยอนมาในระบบ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูใช้เป็นจอห์นกาเซียครับแบ็คขวาจะเป็นอีฮาไลลี่นะครับแบ็คซ้ายจะเป็นโรมิโอเซนเตอร์แบ็กจะเป็นคาเบล่ายืนคู่กับคัมบูล่านะครับกองกลางสองคนใช้เป็นพอลโลซาโน่ครับยืนคู่กับอูโก้กอนซาเลสปีกขวาจะเป็นคาเลเลสครับปีกซ้ายจะเป็นอเล็กซ์คอลครับหน้าเป้าสองคนใช้เป็นโรเบโตเฟอร์นันเดสยืนคู่กับจาวีเปโดครับกองหน้าตัวหลักของทีมลงล่าตะข่ายพร้อมกันเลยนะครับวันนี้นะครับส่วนแฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาครับเป็นเบียร์ริวเจ้าบ้านครับเป็นต่อที่ หนึ่งจุดสองห้า ครับเกมนี้ก็ไม่ต้องพิษอะไรมากครับเบียร์ริวครับผลงานห้านัดหลังสุดก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าพวกเขาชนะมาได้ถึงสี่ครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งเท่านั้นครับเรียกได้ว่าในการเจอกันไม่เคยแพ้เอสปันยอนเลยครับเกมนี้แนะนำเชียร์ไปทางเบียร์ริวครับเจ้าบ้านต่อไปครับ หนึ่งจุดสองห้า ครับไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าจะยิงกันเยอะแน่นอนครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับเบียร์ริวครับ ส่วนคู่ถัดไปครับเป็นคู่สุดท้ายครับเป็นเกมลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเกมระหว่างอันดับสองของตารางครับอย่างโอลิมปิกมาร์เซยครับนำมาโดยเมสันกินวูนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนแบรสครับเกมคู่นี้ครับเริ่มเตะในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับ มาดูตารางคะแนนก่อนครับเจ้าบ้านอย่างมาร์เซยนะครับตอนนี้อันดับที่สองครับแข่งไปสามสิบนัดมีอยู่ห้าสิบห้าแต้มชนะสิบเจ็ดเสมอสี่แพ้เก้าครับส่วนทีมเยือนอย่างแบสครับตอนนี้อันดับที่เก้าครับแข่งไปสามสิบนัดมีอยู่สี่สิบสี่แต้มชนะสิบสามเสมอห้าแล้วก็แพ้สิบสองครับเรียกได้ว่ามาร์เซยนั้นดูดีกว่าครับในอันดับตารางคะแนนนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดที่เคยเจอกันมาครับ head to head ครับเป็นมาร์เซยชนะสองแบสชนะสองแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมครับเกมล่าสุดที่เคยเจอกันก็เป็นแบสครับเปิดบ้านแพ้กับมาร์เซยไปห้าประตูต่อหนึ่งครับในเกมเลกแรกครับทำให้มาร์เซยนั้นกุมความได้เปรียบแล้วก็เก็บชัยชนะไปได้ก่อนนะครับในเลกแรกครับ ส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดทั้งสองทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านอย่างมาร์เซยนะครับห้าเกมหลังสุดชนะสองครับแพ้สามฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่เกมล่าสุดนี้ฟอร์มดีครับเปิดบ้านเอาชนะมงปริเย่ไปได้ห้าประตูต่อหนึ่งครับเก็บสามแต้มเต็มแล้วก็มีความมั่นใจเต็มเปี่ยมครับส่วนทีมเยือนอย่างแบรสนะครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะสองครับเสมอสองแพ้หนึ่งฟอร์มก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่เกมล่าสุดนั้นสะดุดแพ้ครับเปิดบ้านแพ้กับเลนไปครับหนึ่งประตูต่อสามครับทำให้พลาดแต้มอย่างน่าเสียดายนะครับสำหรับแบรสครับ ส่วนตัวผู้เล่นในการการมาจะลงสนามครับของเจ้าบ้านมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูใช้เป็นลุยลี่นะครับเซนเตอร์แบ็กสามคนใช้เป็นมูริโลครับแกงด็อกเบียครับแล้วก็มีกาเซีย วิงขวาจะเป็นเฮริเก้วิงซ้ายจะเป็นมารินนะครับแดนกลางสองคนใช้เป็นฮอยเบิร์กครับยืนคู่กับโรดิเจอร์นะครับแนวรุกสามคนครับประกอบด้วยฝั่งขวาเป็นเมสันกินบูนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นลาบิโอนะครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นอาเมียนกูลิลี่ครับกองหน้าตัวเก่งลงลาตาข่ายนะครับ ทางด้านทีมเยือนครับแบรดมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูใช้เป็นบิสซอตนะครับแบ็คขวาจะเป็นเฟอร์นันเดสแบ็คซ้ายจะเป็นเฮเรล่าแดนกลางสองคนประกอบด้วยเอ็นดีเย่ครับยืนคู่กับชาโดเนตนะครับแดนกลางสองคนประกอบด้วยแมกเนติครับยืนคู่กับเมลูครับปีกซ้ายจะเป็นซีมาปีกขวาจะเป็นปาเลล่าเล็กนะครับหน้าต่ำวันนี้จะเป็นกามาล่าส่วนหน้าเป้าจะเป็นอาจอเก้ครับกองหน้าตัวเก่งของทีมลงล่าตะข่ายนะครับ แฮนดี้แคปครับเกมคู่นี้เปิดมาครับเป็นหมักเซยครับเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับเกมนี้ครับก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับผลงานเจอกันนะครับก็ถือว่าฟอร์มพอๆกันนะครับชนะกันไปอย่างละสองนะครับแล้วก็เสมอหนึ่งครับเกมนี้ให้อยู่ทางแบดดีกว่าครับน่าจะมีภาษีที่ดูดีกว่าครับอย่างน้อยบุกมาไม่แพ้แน่นอนครับลองมาเลยครับแบดครับลองมาที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าจะยิงกันเยอะแน่นอนครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับแบสครับ เรียบร้อยครับเจ็ดคู่ครับทีเด็ดที่นำมานำมาวิเคราะห์ให้เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับเกมคู่แรกครับไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นบอร์นมัธครับเปิดบ้านรับการเยือนแมนยูนะครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา ยี่สิบนาฬิกาตรงครับให้เชียร์ไปทางแมนยูครับทีมเยือนครับลองไปเลยครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าจะยิงกันเยอะแน่นอนครับเกมนี้ครับสกอร์ที่คาดบอร์นมัธเสมอกับแมนยูไป สองสอง ครับส่วนคู่ที่สองครับเป็นเกมระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนสเปอร์ครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีครับให้เชียร์ไปทางลิเวอร์พูลเจ้าบ้านครับต่อไปเลยครับ หนึ่งจุดห้า สอง นะครับไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าลิเวอร์พูลครับจะเปิดบ้านชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งครับเกมคู่ที่สามครับเป็นแวร์เดอร์เบรเมนครับเปิดบ้านรับการเยือนซังเปาลีครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเหมือนกันนะครับให้เชียร์ไปทางซังเปาลีครับทีมรองครับทีมรองลองไปเลยครับ ศูนย์จุดห้า ครับไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าซังเปาลีครับจะบุกมาเสมอได้สองประตูต่อสองครับเกมคู่ที่สี่ครับเป็นอินเตอร์มิลานเปิดบ้านรับการเยือนโรม่านะครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา ยี่สิบนาฬิกาตรงครับให้เชียร์ไปทางเจ้าบ้านครับอินเตอร์มิลานนะครับต่อไปเลยครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับไปที่สกอร์ต่ำครับคาดว่าจะชนะไปได้ สองศูนย์ ครับสำหรับอินเตอร์ครับพอดีคำครับคู่ที่ห้าครับเป็นเกมระหว่างนาโปลีครับเปิดบ้านรับการเยือนโตริโน่ครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับให้เชียร์ไปทางนาโปลีครับต่อไปเลยครับ หนึ่งจุดสองห้า นะครับไปที่สกอร์ต่ำนะครับคาดว่านาโปลีจะชนะไปได้ สองศูนย์ พอดีคำนะครับคู่ที่หกครับเป็นบีอาริวครับเปิดบ้านรับการมาเยือนเอสปันยอนเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีครับให้เชียร์ไปทางบีอาริวครับต่อไปเลยครับ หนึ่งจุดสองห้า ครับไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าบีอาริวจะชนะไปได้สี่ประตูต่อศูนย์ครับส่วนคู่สุดท้ายครับเป็นลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเป็นแม็กเซยครับเปิดบ้านรับการเยือนแบดครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับให้เชียร์ไปทางแบดครับลองไปเลยครับ หนึ่งจุดสองห้า ครับไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าเกมคู่นี้จะเสมอกันไปสองประตูต่อสองครับก็เรียบร้อยครับสำหรับเจ็ดคู่ครับทีเด็ดที่นำมาวิเคราะห์ให้นะครับแต่ตาหมานบอกไว้ก่อนนะครับว่าการพนันไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับให้ใช้สติก่อนสตาร์ททุกๆครั้งนะครับในทุกๆคลิปตาหมานบอกอยู่นะครับ ก่อนที่จะลงทุนนะครับก็ต้องมีแนวทางที่ดีนะครับแต่ถ้าใครยังไม่มีแนวทางดีๆเป็นของตัวเองนะครับตาหมานมีกลุ่มดีๆมาแนะนำนะครับเป็นกลุ่มฟุตบอลของตาหมานเองนะครับในกลุ่มก็จะมีการแจกชุดฟุตบอลโครงการครับฟุตบอลเดี่ยวฟุตบอลสดนะครับมีเสิร์ฟทั้งวันแน่นอนครับและในกลุ่มนะครับยังมีตัวสำคัญนะครับตัวทีเด็ดนะครับคอยแจกให้เฉพาะในกลุ่มเท่านั้นนะครับตัวนี้มีโอกาสเปอร์เซ็นต์เข้าสู่แน่นอนครับและที่สำคัญนะครับตัวเน้นตัว วี ไอ พี นะครับยังมีการประกันบอลตายให้ด้วยนะครับถ้าไม่สามารถทำเงินได้ครับรุ่งเช้ามาสามารถเคลมเงินคืนได้เลยครับในกลุ่มของตาหมานะครับก็ยังมีกิจกรรมดีๆครับมีเสื้อฟุตบอลสวยๆเกรดพรีเมียมนะครับคอยแจกให้สมาชิกภายในกลุ่มนะครับให้เอาไว้ไปใส่เชียร์ทีมตัวเองรักได้เลยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับหน้าช่องนั้นเป็นแค่น้ำจิ้มนะครับของแท้ต้องอยู่ที่ในกลุ่มเท่านั้นนะครับฟุตบอล วี ไอ พี ครับแล้วก็ฟุตบอลสดครับตาหมานพานำแล้วก็พากันเฮทุกวันแน่นอนครับรับประกันคุณภาพครับแก้วครับการเข้าร่วมกลุ่มของตาหมานะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับย้ำนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับหากท่านใดนะครับสนใจเข้าร่วมกลุ่มของตาหมานะครับให้ดูที่ใต้วิดีโอได้เลยครับตาหมาทิ้งลิงก์แล้วก็ทิ้งไลน์แอดไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับแอดเข้ามาครับทักเข้ามาครับมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราได้เลยครับแล้วมาร่วมอิ่มหนำสำราญไปด้วยกันนะครับและอย่าลืมนะครับสุดท้ายนี้นะครับบอกต่อเพื่อนๆให้ด้วยนะครับให้ติดตามช่องของตาหมาสเต็ปแตกเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดทีเด็ดเจ็ดคู่ครับที่ตาหมานำมาเสิร์ฟให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการลงทุนต่อไปนะครับวันนี้ครับก็คงจะเต็มอิ่มแล้วนะครับสำหรับแนวทางที่ตาหมานให้ไปนะครับไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับวันนี้ตาหมานขอตัวก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ